สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ฉาวหนัก ถ้าใครทำรัฐประหาร โลกและ ยู เอ็น รุมประณามกองทัพเมียนมา ปมยึดอำนาจ แต่ผู้นำไทยกลับเงียบกริบ สหรัฐอเมริกาและองค์การสหประชาชาตินำขบวนประณามการก่อรัฐประหารในเมียนมา และการจับกุมนางออง ซาน ซูจี มนตรีแห่งรัฐ และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลพลเรือนหลายรายเมื่อวันจันทร์ ทำเนียบขาวเตือนโดยสหรัฐจะดำเนินการกับกองทัพเมียนมา ขณะที่จีนเรียกร้องทุกฝ่ายแก้ปัญหาขัดแย้งตามกรอบกฎหมาย จากการก่อรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนของนางออง ซาน ซูจี ก่อนหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดใหม่ของเมียนมาที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว จะเปิดการประชุมสภาวันแรกเมื่อวันจันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เกิดขึ้นภายหลังมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างกองทัพที่เคยกุมอำนาจปกครองเมียนมามานานเกือบ ห้าสิบ ปี กับรัฐบาลของพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย หรือ เอ็น แอล ดี ของนางซูจี ที่ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายเป็นครั้งที่สอง กองทัพเมียนมาได้ออกแถลงการณ์ยืนยันว่ากองทัพยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนแล้วเมื่อวันจันทร์ ภายหลังควบคุมตัวนางออง ซาน ซูจีและเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคน โดยกองทัพอ้างว่ามีการทุจริตการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายน และคณะกรรมการการเลือกตั้งล้มเหลวในการแก้ไขปัญหา โดยสำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานว่านายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ได้ออกแถลงการณ์ประณามกองทัพเมียนมาอย่างรุนแรง หลังควบคุมตัวนางออง ซาน ซูจี ที่ปรึกษาแห่งรัฐ รวมถึงประธานาธิบดี อูวินมิน และแกนนำคนสำคัญหลายคนของพรรครัฐบาล สันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ เอ็น แอล ดี พร้อมกันนั้นเลขาธิการ ยู เอ็น ยังเรียกร้องให้ผู้บัญชาการกองทัพเมียนมาควรเคารพต่อเสียงของประชาชน และถือเป็นการทำลายการปฏิรูประบอบประชาธิปไตยในเมียนมา ด้านนายแอนโทนี บลินเคน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนใหม่ของรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้ออกมาเรียกร้องให้เหล่าผู้บัญชาการกองทัพเมียนมาปล่อยตัวนางซูจี ประธานาธิบดีวินมิน และแกนนำคนอื่นๆของพรรครัฐบาล หลังจากได้ถูกกองทัพบุกควบคุมตัวเมื่อช่วงเช้าของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ปีหกสี่ ก่อนที่กองทัพจะออกแถลงการณ์ผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในประเทศเป็นเวลาหนึ่งปี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐยังเรียกร้องให้กองทัพเมียนมาเคารพต่อประชาชนที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา พร้อมกับประกาศว่ารัฐบาลสหรัฐขอยืนเคียงข้างประชาชนชาวพม่าที่มีแรงบันดาลใจเพื่อประชาธิปไตย เสรีภาพ สันติภาพ และการพัฒนาโดยก่อนหน้านี้มีท่ามกลางกระแสข่าวลือรัฐประหารและคำขู่ของพลเอกอาวุโสมินอ่องไลว่าอาจยกเลิกรัฐธรรมนูญรัฐบาลสหรัฐพร้อมด้วยรัฐบาลชาติตะวันตกมากกว่า สิบสอง ชาติออกแถลงการณ์ร่วมกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเรียกร้องให้กองทัพเมียนมายึดมั่นในบรรทัดฐานประชาธิปไตยโดยในขณะที่รัฐบาลออสเตรเลียซึ่งได้ร่วมลงนามในแถลงการณ์นั้นด้วยเป็นชาติแรกๆที่แสดงปฏิกิริยาต่อข่าวการจับกุมนางซูจีและการยึดอำนาจของกองทัพ โดยมาริสเพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวเรียกร้องให้กองทัพเมียนมาเคารพหลักนิติธรรมแก้ปัญหาขัดแย้งผ่านกฎหมายทางกฎหมายและปล่อยตัวผู้นำพลเรือนและบุคคลอื่นๆที่โดนควบคุมตัวอย่างผิดกฎหมายทุกคนทันที นายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันของอังกฤษประณามการก่อรัฐประหารและการคุมขังนางซูจีที่เป็นผู้นำรัฐบาลพลเรือนโดยพฤตินัยและว่าการลงคะแนนเลือกตั้งของประชาชนต้องได้รับการเคารพและผู้นำพลเรือนทั้งหมดต้องถูกปล่อยตัวที่กรุงปักกิ่งหวังเหวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนแถลงว่าจีนเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นมิตรของเมียนมาจีนหวังว่าทุกฝ่ายจะแก้ปัญหาความขัดแย้งภายใต้กรอบของกฎหมายและรัฐธรรมนูญเพื่อปกป้องเสถียรภาพทางสังคมและการเมืองกระทรวงการต่างประเทศของอินเดียก็ได้ออกแถลงการณ์แสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ในเมียนมาโดยได้กล่าวว่าอินเดียสนับสนุนกระบวนการเปลี่ยนผ่านตามระบอบประชาธิปไตยในเมียนมาอย่างแน่วแน่และเชื่อว่าหลักนิติธรรมและกระบวนการประชาธิปไตยต้องผดุงไว้ ขณะที่สเตฟานดูจาริกโฆษกของอันโตนิโอกูเตเรสเลขาธิการองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ประณามอย่างรุนแรงต่อการควบคุมตัวนางซูจีและประธานาธิบดีวินมินและผู้นำคนอื่นๆขณะที่ชาลมิเชลประธานคณะมนตรียุโรปประณามรัฐประหารครั้งนี้อย่างรุนแรงและเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ที่ถูกควบคุมตัวอย่างผิดกฎหมายทุกคนผลการเลือกตั้งต้องได้รับการเคารพและกระบวนการประชาธิปไตยต้องได้รับการฟื้นฟูเขากล่าว ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของสิงคโปร์มีความห่วงกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมาโดยได้กล่าวว่าหวังว่าทุกฝ่ายจะใช้ความอดกลั้นขณะเดียวกันรัฐบาลแนะนำชาวสิงคโปร์ในเมียนมาให้ระมัดระวังในช่วงที่สถานการณ์ยังไม่นิ่งนี้รัฐบาลญี่ปุ่นก็มีคำเตือนพลเมืองของตนในเมียนมาเช่นเดียวกันโดยขอให้อยู่แต่ในเคหสถานและละเว้นการออกไปภายนอกยกเว้นมีความจำเป็นจริงๆแต่ญี่ปุ่นไม่มีแผนจะนำพลเมืองกลับประเทศแถลงการณ์ของกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นยังเรียกร้องให้กองทัพปล่อยตัวนางซูจีและรื้อฟื้นระบอบประชาธิปไตยโดยเร็วด้วย งานนี้โดนเข้าแล้ว รัฐประหารพ่นพิษ โจไบเดน ประกาศขู่คว่ำบาตรเมียนมา ตอบโต้กลับกองทัพหลังทำรัฐประหารจับซูจี โดยเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าว เอ พี ได้รายงานว่า โจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐ ได้ออกแถลงการณ์เตือนว่าจะมีการพิจารณาคว่ำบาตรทางการค้าเมียนมา เพื่อตอบโต้กลับจากการโจมตีหลักการประชาธิปไตย หลังเกิดการยึดอำนาจในเมียนมา เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ระบุว่าสหรัฐได้ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรเมียนมาไปในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา หลังจากได้เห็นความคืบหน้าที่เป็นไปตามแนวทางประชาธิปไตย จากการถอยหลังครั้งนี้สหรัฐจำเป็นต้องทบทวนกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับมาตรการคว่ำบาตรและอำนาจที่มีในทันที และจะมีการตอบสนองที่เหมาะสม สหรัฐจะยืนหยัดปกป้องเมื่อใดก็ตามที่ประชาธิปไตยถูกโจมตี และขอให้กองทัพเมียนมาวางมือจากอำนาจและปล่อยตัวผู้ที่ถูกจับกุมในทันที ขณะนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าการขู่คว่ำบาตรจะส่งผลต่อกองทัพเมียนมามากน้อยเท่าใด โดยก่อนหน้านี้สหรัฐไม่ได้เข้าไปลงทุนมากนัก ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมต่อชาวโรฮิงญา อีกปัจจัยก็คือการที่กองทัพเมียนมามีแนวโน้มที่จะหันไปพึ่งจีนที่พร้อมจะสร้างความสัมพันธ์อันดีกับรัฐบาลเมียนมาไม่ว่าจะมีที่มาจากประชาชน หรือจากการยึดอำนาจก็ตามขณะที่สำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานว่าโจไบเดนประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐออกแถลงการณ์ในวันจันทร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประณามกองทัพเมียนมาที่ก่อการรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง รวมทั้งจับกุมนางออง ซาน ซูจี ผู้นำพรรครัฐบาลสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย หรือ เอ็น แอล ดี และที่ปรึกษาแห่งรัฐ รวมถึงประธานาธิบดี อูวินมิน และแกนนำคนสำคัญของพรรค เอ็น แอล ดี หลายคน ประชาคมนานาชาติควรออกมาเปล่งเสียงร่วมกัน เพื่อกดดันกองทัพเมียนมาให้คืนอำนาจที่พวกเขายึดไป และปล่อยตัวนักเคลื่อนไหวกับเจ้าหน้าที่ที่ถูกควบคุมตัวในทันที นายไบเดนระบุในแถลงการณ์สหรัฐยกเลิกการคว่ำบาตรเมียนมาในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเนื่องจากความก้าวหน้าไปสู่ประชาธิปไตยของพวกเขา แต่การย้อนคืนความก้าวหน้าดังกล่าวทำให้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องทบทวนกฎหมายการคว่ำบาตรและอำนาจของเราในทันที ตามด้วยการใช้มาตรการอย่างเหมาะสม นายไบเดนยังเรียกร้องให้กองทัพเมียนมายกเลิกข้อจำกัดทางการสื่อสารทั้งหมดและงดเว้นจากการใช้ความรุนแรงต่อพลเรือนด้วย โดยสหรัฐจะจดจำผู้ที่ยืนอยู่เคียงข้างประชาชนเมียนมาในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เราจะทำงานร่วมกับหุ้นส่วนของเราทั่วทั้งภูมิภาคและทั่วโลก เพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูประชาธิปไตยและกฎหมาย รวมทั้งนำผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อการล้มการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างเป็นประชาธิปไตยของเมียนมามาลงโทษโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ฝากแวะมาบ้านลุงด้วยนะ ความทั้งบาททั้งกระโถนเลย ไหนๆก็จะล่มจมอยู่แล้ว เอาให้มันสุดๆไปเลย ยึดอำนาจผู้หญิงเหมือนประยุทธ์เป๊ะ เดี๋ยวก็มาขอสูตรอยู่ยาว เหมือนตู่อีก สอดไส้สวอีก ช่วยอีกนิดหน่อยครับ ไหนๆก็พม่าแล้ว เอาไทยไปด้วยเลยนะครับไบเดนควรตอกกลับตูบด้วยนะ ที่กาลาแลนด์ด้วย เองก็มาจากรัฐประหารเหมือนกันนะไอตูบ เชื่อให้เป็นตัวอย่างเลยครับ ต่อไปพวกเผด็จการมันจะไม่ได้กล้าทำอีก จัดไปครับ ให้สะเทือนถึงกรุงศรีเลย เผื่อหน้าจะได้บางลงได้บ้างไม่มากก็น้อย ยู เอส เอ ช่วยมายึดประเทศไทยหน่อย อยากจะดูว่ารัฐชั่วๆชุดนี้จะเป็นยังไงบ้างพวกเรายินดีให้คว่ำบาตรไทยด้วยนะคะ เพื่อเอาประยุทธ์ออกไปสักที อย่าลืมคว่ำไทยด้วยนะ รัฐประหารเหมือนกัน เลือกตั้งเป็นแค่ฉากบังหน้า คิดว่าทั่วโลกเขาจะโง่เหมือนพวกสลิ่มหรืออย่างไร คว่ำบาตรมันเลยประเทศไหนที่ทหารเข้ามาใช้อำนาจเหนือการเมือง ต้องคว่ำบาตรให้หมด และประเทศไทยที่เป็นต้นแบบรัฐประหารเขาไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยหรอ ฝากประเทศไทยอีกประเทศหนึ่งด้วยนะคะ จัดให้หนักๆเลยฮะจะรอดูผลงานไบเดน ล้างให้สิ้น ระบอบเผด็จการ ชาติตะวันตกและทั่วโลกเป็นความหวังของคนไทยจริงๆนะครับ เห็นด้วยนะครับ จัดการกับพวกนายพลที่ชอบอ้างความชอบธรรมแล้วฮุบอำนาจ ไว้ที่ตัวเอง เอื้อผลประโยชน์ต่อกลุ่มก้อนตัวเอง และบอกว่ารักชาติ และทำให้สังคมแตกแยก ระแวงกันเอง โจรจากเมืองนอกไม่น่ากลัวเท่าโจรในบ้านเราเองนะครับ ชอบเลยต้องเอาจริงๆถึงจะดีด้วย ไทยด้วยได้เปล่าคะขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน และไทยโพสต์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม